โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมชื่อเดอร์โกับซีกายครับนักรีวิวที่จากดอสนโอเคโลกใบนี้นะครับผมรีวิวแบบตรงๆวิจารณ์แบบตรงๆครับผมดีคือดีแย่คือแย่นะครับผมวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกกันในช่วง3ตอนแรกว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันนะครับผมโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50% การรีวิว 50% คือความรู้สึกจากรับชมนะครับผมโอเคนี่ก็กับการพูดถึงอนิเมะในซีซั่นซัมเมอร์2022 นะครับผมก็เป็นเรื่องที่ 14 นั่นเองครับผมก็ ในสัปดาห์นี้ในวันนี้น่าจะเป็นในช่วง 2 เรื่องสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในซีซั่นซัมเมอร์2022 ครับผมก็คือเรื่องนี้และเรื่องสุดท้ายนะครับพอเสร็จโปรเจกต์3ตอนแรกปุ๊บก็จะเป็นบทสรุปว่าใน 3 ตอนแรกของแต่ละเรื่องนั้นมีความน่าสนใจแค่ไหนหรือมันแบบบทสรุปของในช่วง3ตอนแรกนะครับผมในซีซั่นซัมเมอร์2022แล้วก็เป็นบทสรุปว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ดีมากแค่ไหนในมุมมองของผมในช่วง3ตอนแรกนะครับผมตามนั้นโอเค เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ 14 กันหน่อยนะครับผมก็เรื่องที่ 14 ที่เราพูดถึงกันในซีซั่นซัมเมอร์2022 นะครับผมก็จะเป็นอนิเมะนะครับผมแนวต่างโลกครับเยนะครับผมแนวต่างโลกนะครับผมจากผลงานเยนเซนซูโดซัตเทอร์ไลท์นะครับผมที่เคยทำผลงานอย่างเช่นปีที่แล้วอย่างเช่นชารุกันมีตัวของโซมาลินมีตัวของอาซิฟเกียนะครับ5ภาคนะครับมีตัวของมาคอส เป็นสตูดิโอในตำนานอีกสตูดิโอหนึ่งที่เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็ทำผลงานมาหลายๆปีแล้วก็ผลงานล่าสุดของเขาอาจจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นแต่ว่างานแอนิเมชันก็เรียกได้ว่าพอใช้ได้อยู่สำหรับผลงานของสตูดิโอนี้นะครับที่เรียกได้ว่าก็เริ่มทำผลงานได้ไม่ดีแล้วนะครับผมอันนี้ก็ต้องแอบหวั่นๆนิดนึงนะแต่ว่าเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยครับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องแนวต่างโลกนะครับผมต่างโลกไลท์เป็นต่างโลกแอคชั่นแฟนตาซีนะครับผมกับเรื่องราวของชายหนุ่มนะครับผมที่เสียความทรงจำและอยู่ดีก็ได้มาเกิดใหม่ในโลกต่างโลกนะครับผมเพื่อได้ skill หายากและอาชีพอัญเชิญนะครับผมโดยมีเทพีนำทางมันข้ารับใช้นะครับผมเขาเป็นสายเวทแต่ชื่นชอบต่อสู้นะเขาเริ่มออกผจญภัยนะครับผมก็คือเรื่องราวแนวต่างโลก มีตัวละครมาเล่นเกมให้เราดูครับผมง่ายๆซีรีส์นี้ก็น่าจะเป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจอยู่นะครับผม <laughs> ก็ต้องรอดูกันนะครับผมจากตัวซีรีส์นี้กับความรู้สึกของผมนะโอเคก็เรื่องนั้นนะครับผมก็จะเป็นเรื่องที่มีชื่อว่า Kuro no Shoukanshi ครับผมหรือชื่อไทยนักอัญเชิญทมิฬครับผมโอ้โหชื่อนี้แบบ edgy มากเลยนะครับผมโอ้โหนักอัญเชิญทมิฬนะครับผมโอ้ยนักอัญเชิญสายมืดนะครับผมต้องเรียกว่าเป็นซีรีส์มืดมนแน่นอนนะครับผมโอเคก็ตามนั้นมาก็เราเรื่องนี้นะครับผม Kuro no Shoukanshi นะครับผมก็เป็นอนิเมะในต่างโลกนะครับที่เรียกว่าเป็นแนวที่ก็พอที่จะน่าสนใจอยู่บ้างแต่ว่าเราเป็นเรื่องอะไรเราก็ต้องรอตามชมกันนะครับผมโอเคครับผมเรื่องที่14แล้วพูดถึงกันในซีซั่นซัมเมอร์2022ในช่วง3ตอนแรกคือ Kuro no Shoukanshi ครับผมโอเค มาแล้วเข้าสู่เนื้อหาหลักครับผมจะมีบางสิ่งที่พูดด้วยกันทั้งหมด2ช่วงครับผมช่วงแรกครับผมในเมงนี้มีลิขสิทธิ์แบบซับไพครับตบมือครับ โอเคครับผมเยี่ยมครับผมก็มีด้วยกันทั้งหมดนะครับผม2ที่นะครับผมมีตัวของที่แรกครับผมใน YouTube ของเราอันนี้วันครับผมก็ซีซั่นนี้นะครับอันนี้วันก็เอาของลิขสิทธิ์เข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับผมใน เต็มไปหมดเลยในช่วงแบบ10 กว่าเรื่องนะครับผมอันนี้วันที่เรียกได้ว่าเป็นปีหนึ่งที่เรียกว่าอันนี้วันเอาของลิขสิทธิ์เข้ามาเยอะที่สุดแล้วนะตั้งแต่ที่ก่อตั้งมานะครับผมที่เราได้เห็นมาก็10 กว่าเรื่องซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมีพรีเมียมรู้สึกว่าจะมี Overlord 4ด้วยนะคุณสมัครพรีเมียมก็ได้ดู Overlord 4ใน YouTube นะครับผมตามนั้นโอเคส่วนเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ฟรีใน Ani-One นะครับผมก็สามารถดูได้บน YouTube นะครับผมส่วนเรื่องซับก็ต้องพิจารณากันหน่อยนะครับบอกว่าซับค่ายซับของ Ani-One จะไม่ค่อยดีเท่ากับที่อื่นเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นซับที่อ่านแล้วเข้าใจนะครับผมตามนั้นโอเคส่วนอีกที่หนึ่งครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ค้นหาคดีคือตัวของ Bilibili ครับผมก็ซีซั่นนี้ก็ Bilibili ก็เอาของที่ก็มาเช่นเดิมนะครับผมก็พูดถึงเรื่องเลยนะครับที่โผล่มานะครับผมโอเคก็ใครสะดวกที่ไหนสามารถดูได้ทั้งหมด2ที่นะครับก็คือตัวของ Ani-One ที่หนึ่งแล้วก็ตัวของ Bilibili ที่หนึ่งนะครับผมโอเคก็ขอบคุณมากจริงสำหรับทั้ง2ที่นะครับผมโอเคก็มีของลิขสิทธิ์นะครับที่สามารถเข้าถึงง่ายขนาดนี้นะส่วน Bilibili เรื่องนี้ฟรีไม่พรีเมียมนะครับส่วน Ani-One เรื่องนี้ก็ฟรีจริงเช่นกันครับผมก็เข้าถึงง่ายขนาดนี้นะครับมีลิขสิทธิ์ที่สามารถเข้าถึงง่ายโหลดแอปหรือดูใน YouTube ก็ได้นะครับแล้วก็แบบอย่าดูเถื่อนเลยนะครับผมขอร้องมีลิขสิทธิ์ที่สามารถเข้าถึงง่ายอะไรนี้นะครับอย่าดูเถื่อนเลยแล้วก็ spoil ไม่แนะนำ <laughs> ผมพูดไว้เสมอตั้งแต่ทุกไลฟ์ทุกรีวิวทุกอะไรก็ตามเนี่ยผมไม่แนะนำครับผมท่าน spoil มีคุณภาพจริงคือ spoil ในเชิงรีวิวครับผมได้แหละคือคุณภาพที่สุดแล้วสำหรับคนที่อยากดูครับมาดูผมดีกว่า <laughs> นะครับผมตามนั้นให้ผมพูดถึงเนื้อหาเรื่องอะไรก็พูดได้ครับผมมาเลยเชิญเลยนะครับโอเคตามนั้นมา ก็เราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์นี้คือตรงๆเลยนะครับซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ ผมไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นกับตัวซีรีส์นี้เพราะว่าเอาตรงนั้นนะครับผมซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะ ธรรมดา ในความรู้สึกผมคือเราดู trailer ผมดู trailer มาผมดูอ่านคอนเซปต์มันก็คือแนวต่างโลกด่าๆทั่วไปที่เราเคยเห็นในซีซั่นที่แล้ว ซีซั่นที่แล้วแนวต่างโลกเรื่องนึงที่รู้สึกว่าเป็นแนวคนมาเล่นเกมให้ฟังเนี่ยมันก็เล่นเกมให้ดูแหละมันรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องหนึ่งนะครับผมคนน่าจะรู้ว่าดีไอ้กระดูกอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> ผมตามนั้นก็ ถามว่าเรื่องเนี้ยความคาดหวังของผมที่แบบว่าเอ้ยเรื่องนี้มีความน่าสนใจขนาดผมกดว่าผมดู trailer ไปอ่ะอันนี้คือปัญหานะปัญหาของซีรีส์นี้อย่างหนึ่งคือว่าผมก็รู้อยู่ว่าแบบว่า light novel มันอาจจะดีก็ได้แต่ว่า ซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่แบบว่าการ ทำนำเสนอ trailer ไม่ได้ขนาดนั้น มันไม่ได้ดีอะ trailer มันไม่ได้ดูมีแบบมีความน่าสนใจที่ผมอยากจะดูซีรีส์นี้ขนาดนั้นอะมันเลยทำให้แบบซีรีส์นี้มันแอบมีปัญหาในการที่แบบว่าในการกำกับโทนรู้สึกว่าความน่าดูของผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหายไปพอสมควรนะครับผมตามนั้นแต่ว่าก็เป็นซีรีส์ที่อาจจะมีความน่าสนใจบ้างถึงแม้อาจจะมี trailer ที่มันอาจจะไม่ได้ดีขนาดแต่ว่าอาจจะเป็นซีรีส์ที่แบบเฮ้ยน่าสนใจก็ได้ในมุมมองของผมนะครับผมตามนั้นนะโอเคก็ซูโรผมพูดไปแล้วว่า Satellite นะครับถามว่าเป็นซูโรที่ มันดีขนาดไหม ก็ถามว่าเมื่อก่อนนะถ้าเมื่อก่อนอะเมื่อก่อน Satellite ถือว่าเป็นสตูดิโอที่ ดีนะครับผม ถือว่าเป็นสตูดิโอที่ดีนะเป็นสตูดิโอที่บอกว่ามันก็โอเคนะในความคิดของผมมาแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยซีรีส์ไอสตูดิโอเนี่ยเป็นสตูดิโอที่บอกว่ามันเริ่มแย่ลงมันเริ่มที่แบบว่าผลงานเริ่มแบบ เป็นอะไรที่มันถดถอยลงเรื่อยๆอะถามว่าปีที่แล้วอย่างเช่นตัวของชารุกันอะถามว่าชารุกันดีไหมเรื่องงานภาพมันโอเคครับผมแต่ว่า มันก็ธรรมดามันธรรมดามันแย่ด้วยครับผมมันแย่คือปัญหาคือมันคุณพยายามเร่งเนื้อเรื่องมาเกินไปนี่แหละนี่คือซีรีส์ที่คุณแบบมันมีปัญหาที่สุดส่วนตัวของ Satellite ถามว่าเรื่องงานภาพอะ ถึงว่าปีที่แล้วไอปี 2020อะถือว่าเป็นปีที่โอเคที่สุดอย่างเช่นตัวของผลงานอย่างเช่นโซมาลินไงโซมาลินถือว่าเป็นผลงานที่ผมรู้สึกชอบตัวของโซมาลินชอบตัว Satellite ที่สุดนะในเรื่องหลายปีที่ผ่านมาถึงแม้เมื่อก่อนเขาจะทำมาคอสภาคสามเหลี่ยมก็เถอะมาคอสสามเหลี่ยมนะมาคอสไอมาคอสโคอะไรสักอย่างอะสามเหลี่ยมอะไอมาภาคสามเหลี่ยมอะหรืออะไรก็ตามอะหรือภาคที่แบบเซเบอร์เกียร์เงี้ยเซเบอร์เกียร์ก็เป็นแบบ ซีรีส์ที่มันแบบมันดีที่สุดของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตามนั้นแต่ว่าก็แบบ ผมก็รู้สึกว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่บอกว่าความน่าสนใจของมันค่อนข้างที่จะ น้อยลง ถ้าบวกกับตัวของโซโลผลงานที่บอกว่าช่วงหลังผลงานก็จะดูถอยๆลงบ้างนะครับผมแต่ว่าก็เป็นโซโลที่เรียกได้ว่าผลงานยังมีให้พูดถึงในอดีตได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับผมตามนั้นโอเคก็เซเลลิงถามว่างานภาพเราจะพอที่จะ Satellite ขออภัยไม่ใช่เซเลลิง Satellite ก็เรียกได้ว่า เป็นโซโลที่ก็จะคาดหวังเรื่องงานขอแบบหวั่นๆเรื่องงานภาพหน่อยนะครับผมเพราะผลงานซีซั่นที่แล้วถามว่าปีที่แล้วโอเคไหมของซีซั่น 4 มันก็โอเคของ โอเคนะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่เห็นอ่ะมันก็มีเรื่องงานเผาป่นมาแล้วที่เราแอบเป็นห่วงในอนาคตของซีรีส์นี้นะครับผมแล้วก็ผลงานในอนาคตที่อา Satellite ทำนะครับผมตามนั้นโอเคส่วนผู้กำกับและคนเขียนบทครับผมผู้กำกับและคนเขียนบทก็คือตัวของอีราอิกะยาชิมาสะครับผมก็ เขาทำกำกับและคนเขียนบทนะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดหาอะไรอยู่นะครับผมตามนั้นซึ่งผลงานของเขาที่เราน่าจะพอรู้จักกันบ้างคือตัวของ Working นะครับผมไอสาวคาเฟ่นะครับผมไอสาวคาเฟ่ทำ Working นะครับผมโอเคแล้วก็ซีรีส์ในตำนานอีกซีรีส์หนึ่งก็คือตัวของไอรามิเอ็ดเอ็ดครับผมอุบัติรักวันคริสต์มาสครับเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกในตำนานอีกซีรีส์หนึ่งที่ ใครสายโรแมนติกก็ต้องลองดูกันสักครั้งหนึ่งนะครับผมอายามิเอ็ดนะแล้วก็ ยากแท้จริงหนอรักของโอตาคุนะครับผมซีรีส์ความรักของโอตาคุที่เรียกว่าเป็นผลงานเรื่องหนึ่งที่น่าจดจำมากของความโรแมนติกของโซโลเอวันนะครับผมตามนั้นก็ถามว่ามีผลงานดีๆไหมก็มีครับผมแต่ว่าถ้าเป็นแนวต่างโลกผมรู้สึกว่าที่ผมได้ดูผลงานที่แบบว่าผมไม่ได้พิมพ์อะไรเนี่ยผมไม่ได้พูดผมไม่ได้จดอะไรเนี่ยมันก็มีผลงานที่มันแบบเป็นแนวที่มันแบบมันก็เขาก็ทำผลงานมาค่อนข้างที่จะเยอะพอควรนะแต่ว่าผลงานที่มันดีๆจนจดจำจริงก็มีแค่3เรื่องแต่ที่เหลือมันก็คือแบบ ชูนิ้วโป้งลงอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมก็เลยเป็นแบบ ผลงานเขาจะแอบดูแบบหวานๆนิดนึงแล้วเราก็แบบเป็นซีรีส์เราคิดในใจว่าไหวเหรอคือเขาอะ เขียนบทด้วยเนี่ยแหละคือปัญหานะครับผมที่แหละที่เราเป็นห่วงที่สุดคือเขียนบทด้วยซึ่งคนที่เขียนบทและกำกับอะ มีอย่างนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างก็มีพอควรนะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นผู้กำกับที่เขาเขียนบทด้วยผลงานเรื่องนั้นจะล้มเหลวครับ ซึ่งก็รอดูกันว่าผลงานเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับกับตัวซีรีส์นี้นะครับผมโอเค เริ่มเสียเวลานะครับผมเราพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผมโอเค มา ซีรีส์นี้นะครับกินน้ำแป๊บ <laughs> โอเค คือซีรีส์เนี่ย มันเป็นซีรีส์ที่ ประมาณว่ามันเป็นแนวที่ผมก็บ่นให้ฟังนะคือเคยผมนั่งพูดถึง3ตอนแรกแนวต่างโลกเรื่องนึงนะ แนวต่างโลกเรื่องนึงในของ3ตอนโลกของ3ตอนแรกผมพูดไปแล้วเรื่องนึงครับมี2เรื่องไออิสกายยุซังแล้วก็เรื่องฮาเลมต่างโลกอ่ะ มันก็ผมก็ต้องพูดว่าอิสกายยุซังในซีซั่นนี้เป็นแนวต่างโลกที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมถ้านับอนิเมะใหม่นะอนิเมะใหม่เท่านั้นนะแนวต่างโลกใหม่ๆนะไม่นับพวกแบบ Overlord อะไรเงี้ยก็นะไม่นับ Overlord นะไอแนวต่างโลกเรื่องนั้นไม่นับ Overlord เรานับแค่อนิเมะแนวต่างโลกใหม่ผมก็พูดว่าอิสกายยุซังเป็นซีรีส์ที่สนุกที่สุดแล้วนะครับผมส่วนเรื่องนี้ ถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นแนวต่างโลกยังไงครับผมก็พูดได้ง่ายครับซีรีส์นี้ไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนเรื่องฮาเลมต่างโลกเลย อะไรวะคนเล่นเกมให้มาแบบคนเล่นเกมให้เราดูครับ คือกูพูดจากใจเลยนะว่า ไอซีรีส์นี้แบบไอต่างโลกยุคไอต่างโลกปีนี้ซีซั่นนี้มันคือมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะ มันก็มีดีอยู่บ้างอะนะมันก็มีดีอยู่แต่ว่ามันมีดีแค่ประมาณ2เรื่องอะที่เหลือเดี๋ยวรอพูดเรื่องหน้าโดยเรื่องหน้าสุดท้ายคุณน่าจะรู้กันเรื่องอะไรนะครับผมคือก็แบบ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าซีซั่นนี้มันคือซีซั่นที่แบบแนวต่างโลกมันถอยลงหรือเปล่าไงเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบธรรมดามาก <laughs> จากใจเลยมันคือพระเอกเทพอีกแล้วอ่ะ มันคือพระเอกเทพอีกแล้วอ่ะในเรื่องที่มีความเป็นพระเอกเทพแม่งก็ ไม่ได้มีความน่าสนใจเลยกับตัวซีรีส์เนี้ย คือแบบผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะดูซีรีส์นี้เป็นดู เพื่อนเราดูเนื้อเรื่องอ่ะมันได้ไหมล่ะ คือเนื้อเรื่องถามว่ามันมีไหมมันมีอยู่คือแบบเราพูดถึงตัวของเรื่องย่อนะเรื่องย่อคือเควินนะครับผมก็เควินเลเวนเบนเทนโอเคชายหนุ่มที่ผู้เสียความทรงจำครับทราบว่าตนได้มาอยู่ในโลกนี้โดยแลกกับความทรงจำของโลกเดิมนะครับผมเพื่อให้เกิดหายากเพื่อได้ skill หายากและอาชีพนักอัญเชิญโดยเมอร์ฟิลน่านะครับผมเมอร์ฟิลน่านะครับผมเทพีของโลกเริ่มเดินทางในฐานะข้ารับใช้ ถึงเขาจะเป็นสายเวทแต่เขาชื่นชอบการต่อสู้เขาเริ่มออกจดหมายในโลกนี้ครับผมก็เรื่องราวก็ประมาณนี้ของซีรีส์นี้นะครับโอเค ซีรีส์นี้มันทำอะไรบ้างไม่มีอะไรมากครับเป็นซีรีส์น่าเบื่อธรรมดาที่แบบว่า3ตอนแรกก็แค่แบบการปูเรื่องราวที่แบบว่ากูเป็นพระเอกเทพกูเป็นนักเวทเทพกูเป็นนักอัญเชิญกูเป็นนัก summon ที่เทพ แล้วก็มีตัวละครที่เป็นฮาเลมเพิ่มเข้ามาตัวละครหนึ่งนะเดี๋ยวเราให้พูดถึงตอนที่3นะครับผม ส่วนซีรีส์นี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยพูดกันแล้วกันนะ คือเราพูดถึงบางสิ่งบางอย่างของตัวของซีรีส์นี้กันหน่อยนะครับเมื่อกี้เงียบไปเพราะว่า ผมสั่งของมานะครับผมก็รออยู่นะครับแต่ว่าพูดกันต่อแล้วกันคือประมาณว่าสิ่งที่ผม กังวลซีรีส์นี้ที่สุดคืองานแอนิเมชัน พูดถึงงานแอนิเมชันก่อนเลยนะครับก่อนครับพูดถึงเนื้อหาคืองานแอนิเมชันเรื่องนี้ผมพูดจากใจนะครับว่า งานโอเค อยู่แต่ประเด็นปัญหาใหญ่ที่สุดของซีรีส์นี้คืออะไรรู้ไหม งานต่อสู้ เนี่ยแหละคือปัญหาครับ ซีนต่อสู้เรื่องนี้ใช้ 3D ล้วน แล้วถามว่ามันดีไหมมันโอเคอยู่ในฐานะที่คนดูอนิเมะเคยดูอนิเมะใน 3D CG อย่างเงี้ยนะ มันโอเคอยู่ครับตามนั้นแต่ ลวก พูดจากใจเลยครับว่างาน 3D เรื่องนี้โอเคครับงาน 3D โอเคลื่นไหลเป็นงานอะไรที่มันแบบเป็นการต่อสู้ที่มันก็แบบแตกต่างจากแนวต่องโลกเรื่องอื่นกันเลยนะแต่ว่า ถ้าคุณไปเทียบซีนต่อสู้เรื่องนี้ กับเรื่องอื่นๆในซีซั่นเนี้ย คุณสู้ไหวไหมล่ะ คุณถามแค่นี้ คือถามว่ามันอลังการงานสร้างไหมมันอลังการครับผมแต่ว่าทีเรื่องนี้โอเคก็จริงแต่มันไม่เข้ากับบรรยากาศที่เขานำเสนอมา บรรยากาศของสิ่งต่อสู้ปัญหาของงานแอนิเมชันของซีรีส์นี้ในช่วงตอนที่2ที่เห็นได้ชัดตอนแรกตอน3มันเป็นงานแอนิเมชันธรรมดาธรรมดานะครับผมแต่ตอนที่2มันคือซีนที่เราเห็นชัดที่สุดว่านี่คือปัญหาของ Satellite ที่ต้องแก้คืองานแอนิเมชันของคุณ ถ้าคุณจะทำ 3D ซีนต่อสู้คุณช่วยทำให้มัน ตัดสลับความเป็น 2D ให้มันดีกว่านี้หรือบรรยากาศของบรรยากาศ background ที่คุณเน้น 3D เนี่ยคุณต้องเน้นให้มันเนียนกว่านี้ คือ 3D เรื่องนี้ผมเห็นชัดมากเว้ยเห็นชัดที่แบบชัดแจ๋วแล้วว่าโอ้โห 3D นี่หว่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้เนียนกับบรรยากาศ background ที่คุณได้นำเสนอมา มันเนียนแค่ว่าคุณสร้างซีนต่อสู้มา 3D แต่คุณไม่พยายามเกาให้มันแบบเนียนกับบรรยากาศหรือเนียนกับซีนต่อสู้อะไรมา มันเลยเป็นซีรีส์ที่แบบผมน่าเป็นห่วงในอนาคตว่างานแอนิเมชันเรื่องนี้อาจจะไม่ดีในอนาคต เพราะคุณเล่นอย่างนี้ไงคุณไม่ได้ใส่ใจอ่ะคุณใส่ใจแค่ว่าอ่ะกูสร้าง 3D มาให้เป็นซีนต่อสู้ที่มันแบบโอ้แปลกใหม่สวยงามแต่ซีนที่คุณแบบว่าคุณสร้างซีนที่มันแบบการสร้างกบการแก้ไขบรรยากาศอะไรต่างๆอ่ะ คุณไม่ได้ทำให้มันดีไง และอีกอย่างหนึ่งคือ ซีนต่อสู้ตัดสลับกันนะครับผม 2D และ 3D มันดูลวกเกินไป มันลวกมากครับ มันดูไม่เนียนตามันดูไม่สามารถให้องค์ประกอบ 2D และ 2D มันรวมกันได้เว้ย นี่แหละคือปัญหาของซีรีส์เนี่ยมันจะคล้ายๆอนิเมะในซีซั่นนี้เรื่องนึงนะครับผมก็อย่างเช่นไอ้เรื่องสลามเหมือนกันอะไอ้เรื่องที่มันมีคู่เป็นสลามกันอะเรื่องนั้นอะคล้ายๆกันเลยครับผมปัญหาเดียวกันนะครับผมซึ่งก็รอดูกันว่าไอ้สองเรื่องนี้จะแก้ไขยังไงเพราะว่าคอนเซ็ปต์เหมือนกันเลยมีพระเอกเลี้ยงสลามเหมือนกันไม่พระเอกมีแบบสายอัญเชิญเป็นสลามเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องนั้นสลามเยอะกว่านะครับผมจากนั้นก็ แอบน่าเป็นห่วงหน่อยกับงานแอนิเมชันนะครับผมโอเค เนื้อเรื่องกันหน่อยคือซีรีส์นี้เนื้อเรื่องไม่มีมากเปิดมาตอนแรกก็แบบว่าพระเอกเราก็แบบถูกอัญเชิญมาต่างโลกแล้วก็มีตัวของมาฟีน่าเนี่ยแหละมาแบบมาเป็นทิตวิดาที่คอยแบบ เป็นผู้เดินทางไปด้วยกันเนี่ยถึงแม้แบบเรฟิน่าจะเป็นเทพีที่แบบโดนพระเอกบอกรักแล้วก็ให้ skill มาแล้วก็บอกไม่มีอะไรมากเนี่ยเขาเป็นแบบกลายเป็นผู้ติดตามคนหนึ่งที่บอกว่าไอ้ตัวของพระเอกเราก็มีเป้าหมายว่าเราจะเชิญเมฟิน่าเนี่ยเมอร์ฟิน่าเนี่ยแบบว่าให้อัญเชิญออกมานะเมอร์ฟิน่าคือเทพีของโลกใบนี้ที่แบบว่าเป็นคนอัญเชิญคนจากต่างโลกมาแหละครับซึ่งเราเนี่ยค่อยพูดกันเพราะมันมีเรื่องราวในช่วงตอนที่3ด้วยแล้วเขาก็ถูกมาแล้วบอกว่าอัญเชิญมาอยู่ในโลกนี้ที่บอกว่าพระเอกเราก็จะดูแบบ ดูเปิดๆนิดนึงแล้วก็ไปเข้า กิลแล้วก็ขอสมัครไปกิลที่เจอตัวของอันจูนะครับผมสาวผมส้มที่ผมก็แอบรู้ข้อมูลบางอย่างว่าอันจูอาจจะเป็นคนที่ผู้หญิงที่ไม่ปกตินิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในอนาคตอาจจะมีการเผยตัวของอันจูมานะครับผมตามนั้นโอเคก็มีการแบบทำภารกิจแล้วก็เป็นการฝึกฝนตัวของเควินก็คือไปตบสลามแล้วก็ตบสลามเสร็จก็ได้สลามเป็นบริวารแล้วสุดท้ายก็จบไปเป็นการแบบต่อสู้เพื่อจะการฝึกฝนตัวเองที่เรารู้ว่าพระเอกเราต่อสู้มากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็จบครับผมตอนแรกไม่มีว่าตอน2เป็นตอนที่ พระเอกเทพ <laughs> คือมันเป็นอย่างนี้ไหมคือแบบ มันตอนแรกมันคือการฝึกฝนฮะพอตอน2มันกลายเป็นพระเอกเทพเลยว่าโอ้ไอตัวของพระเอกได้รับความชื่นชมมากว่าโอ้ยคุณทำสามารถเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยโดนอันจูชื่นชมมากแล้วก็บอกว่า มีตัวละครชายตัวละครหนึ่งที่แบบมาขอให้พระเอกเราเนี่ย ไปร่วมทำภารกิจที่แบบว่าล่าไอตัวของอัศวินดำเนี่ยแหละแต่ว่าไออันจูก็บอกว่าภารกิจอันตรายมากจะดีหรอแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็สองคนก็รับภารกิจด้วยกันแล้วก็ เป็นการเปิดเผยว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมีกลุ่ม3คนมีกลุ่มคนมีกลุ่ม2คนที่แบบว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายเป็นกลุ่มตัวร้ายสักอย่างเนี่ยแหละครับผมตามนั้นก็ ไม่มีอะไรมากก็เป็นซีนที่เรียกว่าไปการต่อสู้ไปเดินไปหาที่อัศวินดำอยู่แล้วก็ไปเจอพระเอกที่รอไปแล้วแล้วก็โดนจัดการง่ายๆนะครับผมตามนั้น3คนนั้นแล้วก็มาสู้กับอัศวินดำนะครับผมก็สู้อัศวินแล้วก็ขอให้บริวารแล้วก็แบบเราได้เห็นเรื่องราวของไอ้ตัวของ เจอราร์ดนะครับผม นักฟุตบอลไงวะเจอราร์ดนะครับผมก็ ไม่รู้นะครับผมตัวของเจอราร์ดนี่ก็เป็นแบบเราภูมิหลังว่าเราแบบในอดีตเราแบบเป็นอัศวินผู้อารักขาราชาเนี่ยแหละแล้วตัวของ เจ้าหญิงอะตัวของราชินีต้องฝากตัวของลูกไว้เพื่อแบบเป็นอนาคตของตระกูลเป็นอนาคตของราชวงศ์อะแต่ปรากฏว่าลูกของไอ้ตัวของเจอราร์ดก็ต่างกันเพื่อแบบว่าปฏิญาณว่ากูจะปกป้องกูจะเป็นแบบอัศวินสิ้นชีพเป็นอัศวินยิ่งชีพที่แบบปกป้องศักดิ์ศรีของฉันอะไรเนี้ยก็สุดท้ายต่อสู้ไปสู้มาสุดท้ายก็กลายเป็นบริวารของตัวของเควินอีกคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้พระเอกเราก็แบบเป็นการที่บอกว่าพระเอกเราก็ ประมาณว่าพระเอกเราก็ได้รับความชื่อเสียงมากขึ้นกับตัวของกลุ่มตัวกลุ่มนะกลุ่มแบบกลุ่มนักผจญภัยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบเรื่องราวประมาณว่าในไอผู้ชายที่มันมาอยู่ในกลุ่ม3คนนั้นที่มันมาจากการพระเอกด้วยอ่ะปรากฏว่าก็ถูกจับประหารชีวิตเพราะเขาว่ามันเคยมีคดีมากมายก็สุดท้ายตัวของหัวหน้ากิลเนี่ยก็เรียกตัวพระเอกไป เป็นการเจอหน้ากันนะครับผมตามนั้นตอนที่3นะครับเป็นตอนที่หัวหน้ากิลอ่ะมาคุยกับตัวพระเอกแล้วปรากฏว่าไอ้หัวหน้ากิลมันรู้ว่าพระเอกเรามาจากต่างโลกแล้วมีการคุยกันว่าเอ้ยทำไมรู้มาจากต่างโลกเนี่ยแล้วก็พูดถึงเรื่องราวของว่ามันมีเฮ้ยนักต่างโลกคนหนึ่งอ่ะที่เคยมาที่นี่แล้วเคยเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วตัวของเมอร์ฟิน่าเนี่ยมันจะเล่าเรื่องราวในช่วงที่แบบไปคุยก่อนนอนเนี่ยแหละแล้วก็แบบว่าเฮ้ยไอตัวของไอหัวหน้ากิลคนนั้นอ่ะมันต้องการให้ตัวของพระเอกมาร่วมทำภารกิจด้วยกันเพื่อจะปกปิดข้อมูลเพราะว่าข้อมูลไอตัวของเควินอ่ะพระเอกเรามันเป็นแบบเป็นคนที่ตอนนี้คือมันคนที่เก่งแล้วไง summoner เป็นแบบเป็นอาชีพ summoner ไงก็เลยแบบว่า เควินเราก็รู้สึกแบบไม่ว่ามาทำภารกิจกับไอตัวหัวหน้านี่แหละไม่งั้นแบบอาจจะแย่นะในอนาคตอะไรเงี้ยก็สุดท้ายก็ร่วมภารกิจด้วยกันร่วมภารกิจแล้วก็เป็นเรื่องราวเมอร์ฟิน่าว่าเคยอัญเชิญไอ้ต่างโลกนะไอ้คนที่อยู่ต่างโลกคนนึงมาแต่ว่าก็จำไม่ได้แล้วว่าเป็นใครอะไรเงี้ยนะผมก็เคยอัญเชิญคนนึงมานะก็ประมาณนั้นแล้วก็เป็นซีนที่ก็จะเล่าในช่วงตอนแรกหน่อยคือแบบว่ามีทาสเอลคนนึงที่ถูกขายไว้แล้วพระเอกได้มอง นะครับผมแล้วก็พระเอกคนนั้นน่ะสนใจตัวของเอลไปซื้อเอลมาไปซื้อสาวเอลมาแต่ว่าเอลอ่ะที่ตัวของพ่อค้าทาสเขาบอกว่าเอลมันมีคำสาปมันมีคำสาปว่าใครแตะตัวต้องแบบต้องโดนเผาไหม้จนตายเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ตัวของพระเอกเราก็สามารถจะคลายคำสาปแล้วตัวของเออร์ฟิลเนี่ยเออร์ฟิลก็กลายเป็นแบบสมุนคนหนึ่งของตัวพระเอกนะครับเป็นซีนร้องไห้ที่แบบว่าไปสร้างฮาเร็มได้มีเมียในต่างโลกอะไรแบบนี้แล้วก็มีซีนการแต่งตัวน่ารักน่ารักกันของตัวของพระเอกเราแล้วก็ตัวของเมอร์ฟินนะครับที่เรียกว่าเป็นสาวเอลเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่ารักใช้ได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีครึ่งหลังมีอะไรไหม เดี๋ยวดูกันครึ่งหลังมีอะไรไหม แป๊บนึงนะ ครึ่งหลังมีอะไรไหม ผมรู้สึกว่าครึ่งหลังจะไม่มีแล้วเนื่องจากว่ามีตอนที่แบบประมาณว่าไปกินขนมอะไรด้วยกันไหมกินข้าวด้วยกันแล้วก็แบบแต่งตัวเป็นสาว maid เนี่ยนะครับผมตามนั้นน่าจะจบแล้วนะสัตว์ตัวซีรีส์นี้ก็ซีรีส์นี้ผมก็พูดง่ายๆว่ามันไม่มีอะไรขนาดนั้นอะ เห็นไหมใช่จบแล้วแต่งตัวสาวเอลแล้วก็สุดท้ายก็เป็นแบบบริวารด้วยกันแล้วก็มานอนด้วยกัน2คนนะครับผมปีกันนะแค่นั้นแหละโอเคก็เรื่องนี้ไม่มีอะไรมากครับผมเป็นแนวพระเอกมาเล่นเกมให้ฟังครับผมแค่นั้นแหละจบโอเคมาซาวประกอบ ธรรมดาซีรีส์ธรรมดารู้สึกว่ามีการตัดเนื้อหาอะไรบ้างหรือว่าในเวอร์ชันนั้นมันเล่นอย่างนี้เลยก็แบบว่าเล่นเป็นพระเอกเทพแล้วอยู่ดีตอนที่3กลายเป็น rank A แรง4แล้วมั้งเร็วชิบหายเลยนะครับตามนั้นโอเคนักพากย์นะครับผม sound ประกอบเรื่องนักพากย์ก็ sound ประกอบนักพากย์ก็พากย์ได้ดีทุกตัวละครนะครับผมตามนั้นส่วนไปเปิดได้ปิดอาตามันนากะนะครับเดดเอ็นโดยตัวของรีแบนครับผมเพลงเปิดแม่งโคตรดีเลย <laughs> เอาอีกแล้วไม่ขายเพลงอีกแล้ว <laughs> ครับผมเพลงเปิดแม่งดีจริงงานแอนิเมชันอะไรต่างเพลงเปิดดีจริงครับส่วนเพลงปิดครับผม whatever ครับผมโดยตัวของ มิโนรุซูซูกิครับผมเป็นนักมวยปั้มนะครับทุยเดี๋ยวผม <laughs> นักร้องเนี่ยแหละครับผม <laughs> มิโนรุซูซูกิมันชื่อคล้ายกันนะครับผมตามนั้นแหละ โอเคส่วนเรื่อง sound ประกอบครับผมโอ้ sound ประกอบเรื่องนี้เป็น sound ประกอบที่ ในซีซั่นนี้แล้วนะครับผมเราพูดถึงคนทำ sound ประกอบเรื่องนี้ก่อนนะคือตัวของมิจิรุนะครับผมซึ่งถามว่าเขาเป็น sound ประกอบที่บ้าคลั่งขนาดไหนนะครับก็ต้องพูดให้ฟังว่า sound ประกอบซีซั่นที่แล้วเขาทำ4เรื่อง <laughs> ซีซั่นที่แล้วทำ4เรื่องครับ Virgin Road เดนนันเตอร์โทโมจิครับผม โฮซุเกโนะอีก4เรื่องเป็นไงล่ะบ้าไหม แต่ว่าซีซั่นนี้เขาทำเรื่องเดียวครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่ามิจิรุทำผลงาน sound ประกอบมากที่สุดแล้ว ในปีนี้นะครับผม5เรื่อง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่ <laughs> นะครับผมตามนั้นก็เรียกได้ว่า sound ประกอบเรื่องนี้ธรรมดาสำหรับผมว่าผมฟัง sound ประกอบในเวอร์ชันอนิเมะที่ผมแบบเอามาใส่ในอนิเมะผมก็ sound ประกอบเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ ธรรมดาไปหน่อยนะครับผมสำหรับ sound ประกอบของซีรีส์นี้นะครับผมตามนั้นโอเค เรามาสรุปคะแนนนะครับผมไปเลยซีรีส์นี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็ มาพูดถึงบทสรุป3ตอนแรกของซีรีส์นี้ครับคือตัวของ Kuro no Shoukanshi ครับผมและเชิญทมินนะครับผม3ตอนแรกนะครับผมเป็นอนิเมะแนวแอคชั่นแฟนตาซีต่างโลกที่เป็นซีรีส์ที่น่าเบื่อธรรมดาไม่มีอะไรมากครับเป็นซีรีส์ คนแบบเป็นแบบซีรีส์แบบคนมาเล่นเกมให้เราดูนะครับผมตามนั้นก็มีเรื่องอาจจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจในอนาคตได้มั้งอย่างเช่นตัวของตัวละครสาวเอลหรือตัวละครที่เป็นฮาเร็มพระเอกในอนาคตหรือเรื่องราวในอาณาจักรมันจะเป็นไงเราก็ต้องรอดูกันเพราะมันมีการหยอดขึ้นมาบ้างอย่างเช่นตัวของนาเกลอะไรเงี้ยของอาณาจักรนี้อะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีความที่น่าสนใจอยู่บ้างแต่ว่าก็ตามนั้นแหละมันเดินเรื่องธรรมดามากแล้วก็ความน่าเป็นห่วงซีรีส์นี้สำหรับผมคืองาน TDCG ที่แอบมีปัญหาจริงนะครับผมตามนั้นโอเคซีรีส์นี้นะครับผมก็3ตอนแรก5คะแนนนะครับผมง่ายๆครับผมธรรมดาธรรมดาสำหรับตัวของซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเป็นซีรีส์ที่ไม่มีอะไรพูดถึงน่าจะตัดเนื้อหาโดยสำหรับผมที่ผมสังเกตใจเพราะว่าอยู่ดีก็มาเป็นแบบพระเอกเทพเลยมันดูแบบอีหยังมามากมันเป็นซีรีส์ที่ผมแบบ ผมไม่สามารถ enjoy ได้ขนาดนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่มันธรรมดาคือเนื้อเรื่องไม่มีจุดน่าสนใจบ้างอ่ะแนวต่างโลกดีๆมันหายากจริงๆอะเนาะนะครับผมตามนั้นโอเคก็เรื่องนี้นะครับผมนักอัญเชิญทวินถามว่าผมให้คะแนนนะครับเหมาะสมไหมเหมาะสมในการรับปวงครับแต่ถามว่าผมแนะนำไหม ซีซั่นนี้มีแนวต่างโลกอยู่2เรื่องที่โอเคอยู่ไปหาดูซะครับผมตามนั้นเรื่องนี้ไม่แนะนำครับโอเคนั้นอัญเชิญทมินครับ Kuro no Shoukanshi ครับ5คะแนนนะสาวตอนแรกครับโอเคก็จบแล้วสำหรับการพูดถึงในซีซั่นซัมเมอร์2022ครับกับรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างครับถ้าชอบติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากรายการช่องผมนะครับผมเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องสุดท้ายด้วยนะจะเป็นเรื่องนั้นก็ต้องรอติดตามชมครับโอเคสวัสดีแล้วก่อนครับผมสวัสดีครับบาย